สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะวันพฤหัสที่ 12 นะครับ เป็นวันที่ตัวเกมได้อัปเดต patch ใหม่เข้ามานะฮะ patch นี้ก็สามารถพูดได้ว่าเป็น patch ที่เน้นเรื่องสัตว์เลี้ยงเต็มๆนะครับผมมีสัตว์เลี้ยงใหม่เพิ่มเข้ามานะฮะหลายตัวทีเดียว
Okay.
ด้วยความที่ผมเนี่ยไม่ค่อยได้ล่าสัตว์เลี้ยงอะไรยังไงเท่าไหร่เนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูตัวที่ผมพอจะทราบว่าเข้ามาใหม่ก่อนแล้วกันฮะตัวแรกก็นี่ฮะโรดาฟล็อกนะครับผมตัวนี้จะเน้นไปทางเรื่องเจาะนะครับกับตัว P damage bonus เนาะแล้วก็ตัว PVP damage bonus นะครับ skill ที่น่าสนใจก็เป็นพวก skill ธาตุน้ำนะฮะตัว Ultimate Skill เป็น skill ธาตุน้ำเนาะจริงๆต้องใช้คำว่าทุก skill แหละเน้นไปเรื่องการโจมตีธาตุน้ำนะฮะอาชีพที่เหมาะก็น่าจะเป็น Warlock ไหมธาตุน้ำน่าจะเป็น Warlock แล้วก็มีตัวงูนะครับผม ตัวงูเนี่ยก็พูดง่ายๆ ดูคร่าวๆแล้วนะฮะเช็คคร่าวๆดูเนี่ยสัตว์เลี้ยงใหม่ที่เข้ามาก็จะส่งผลด้าน PVP เป็นหลักครับ จะเป็นพวก PVP ที่เป็น P damage bonus P damage reduce นะฮะตัวงูนี่ก็จะเพิ่มค่า cri นะครับผมตัวงูนี่สามารถevo ไปเป็นตัว Sidewinder ได้นะครับ พอ evo ปุ๊บเนี่ยมันจะไปเพิ่มค่า Final Cri เนาะนอกนั้นก็เป็นพวกFinal P damage bonus ทั้งเรื่อง PVP ทั้งตัวโจมตีมอนธรรมดานะครับผม อันนี้เปิดให้ดูคร่าวๆนะฮะ สายแท้งก็น่าจะเหมาะกับโกเลมหรือหมีนะฮะ ได้ทั้งคู่ แต่ผมดูแล้วเนี่ยหมีอาจจะเหมาะกับพระมากกว่านะครับ อันนี้โดยความคิดเห็นเนาะ ตัวกบก็
Okay.
evo ขึ้นมาเป็นทอสได้นะฮะ ก็เพิ่มเรื่องเวลาลง PVP ได้แรงทีเดียวเชียว แล้วก็มีบอสมูนไลท์นะครับผม สัตว์เลี้ยงตัวกับบอสมูนไลท์เน้นเรื่อง PVP ล้วนๆ พูดง่ายๆครับ เป็น patch สัตว์เลี้ยงสำหรับ PVP โดยเฉพาะนะฮะ ใครที่เน้นสาย PVP ก็จับกันได้ครับ สัตว์เลี้ยงใหม่ที่เข้ามาใน patch นี้นะฮะ ทีนี้นะครับ โดยส่วนตัวของผม ถ้าใครที่ติดตามดู stream หรือว่าดูช่องผมมานานก็จะรู้ว่าผมใช้สัตว์เลี้ยงตัวหมาเป็นหลักเนาะอย่างที่เคยแจ้งไปหลาย ๆ ทีครับว่าที่ใช้ตัวสัตว์เลี้ยงหมาเนี่ยคือค่าไอตัว aptitude มันเนี่ยอาจจะเน้นเรื่องเจาะเกราะเน้นเรื่อง P pen P damage reduce เนาะแต่ว่าตัว skill มันอะจะทำให้การโจมตีธาตุไฟเราแรงขึ้นนะฮะตอนแรก ๆ ก็มีคนแนะนำผมมาว่าให้เล่นเป็นตัวหมานะครับเพิ่มธาตุไฟ ทีนี้ข้อมูลอันใหม่ที่ได้มาจริงๆจะบอกใหม่ก็ไม่เชิงครับ แต่เอาเป็นว่าสมาชิกหลายๆ คนช่วยให้ข้อมูลมานะฮะว่าไนคริเนี่ยสัตว์เลี้ยงที่มันจะทำให้การโจมตีของไนคริมีประสิทธิภาพดีที่สุดนะครับก็คือลิงฮะคือโยโย่ครับผมมันจะทำให้เราตีคริติดแรงขึ้นครับ
Okay.
ดังนั้นวันนี้ผมก็เลยจะมาจับลิงให้ดูฮะว่ามันจะต้องใช้ของมากน้อยขนาดไหน ความยากนะครับในการจับสัตว์เลี้ยงสีฟ้ามันจะยากมากยากน้อยแค่ไหน อีกอย่างหนึ่งข้อดีสำหรับแพทนี้ที่เข้ามาแนะนำเลยนะครับ ใครที่ยังไม่มีสัตว์เลี้ยง หรือว่าใครที่อยากจะจับสัตว์เลี้ยง ด้วยความที่เห็นมัน 80% เซลล์นะฮะสรุปว่าเข้าใจผิดครับ คือมันขายราคา 80% ฮะลดไป 20% นั่นเองครับก็ยังถือว่าคือลดก็ดีกว่าไม่ลดนะฮะ
Okay.
คือราคาขาย 80% นะฮะ ไม่ใช่ลด 80% ไม่แน่ใจด้วยนะฮะว่าเขาจะลดถึงวันไหน อย่ายิ่งพวกอันเนี้ยฮะที่ต้องใช้ EVO สัตว์ของเราทั้งหลายแหล่เนี่ยคือซื้อตุนไว้ได้เลยนะทุกคนต้องใช้คำว่าคุ้มมากๆครับคุ้มมากถึงมากที่สุดไม่มีอะไรคุ้มกว่านี้แล้วนะครับ อย่ายิ่งพวกอันเนี้ยฮะที่ต้องใช้ EVO สัตว์ของเราทั้งหลายแหล่เนี่ยคือซื้อตุนไว้ได้เลยนะทุกคนไม่มีถูกกว่านี้แล้วครับ
Okay.
ไม่มีถูกกว่านี้แล้ว ผมซื้อตุนเลยฮะซีซัวซื้อไว้ได้เลยครับ โอ้โอเดี๋ยวก่อนนะฮะขอดูเพชรตัวเองก่อนจะซีซัวซื้อก็ไม่ได้นะฮะ <laughs> แต่ยังไงก็ยังคงถือว่าถูกอยู่นะครับ ถ้าใครมีเพชรมีอะไรซื้อทิ้งไว้ได้ก็ซื้อเลยครับ มีเพชรมีคริสตัลเนาะโอ้โหราคาคริสตัลราคาเพชรของเซิร์ฟผมก็ช่างต่ำเตี้ยเลี่ยดินเหลือเกิน นอกจากไอ้เรื่องร้านค้าที่ลดราคานะครับอ่ะอีกสิ่งหนึ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาเนาะใช้คำว่าเปลี่ยนแปลงแล้วกันนะฮะอย่าใช้คำว่าเพิ่มเติมเลยเปลี่ยนแปลงเข้ามานะครับเราจะสามารถใช้สัตว์เลี้ยงได้นานขึ้นฮะค่าความอิ่มของสัตว์เลี้ยงเนี่ยแต่เดิมนะครับผม แต่เดิมมันคือ720หน่วยฮะตอนนี้มันขยับเพิ่มเป็น 1,440 หน่วยฮะก็ขยับเพิ่มมาเท่าตัวหนึ่งนะครับผมเท่ากับว่ามันจะทำให้เราใช้สัตว์เลี้ยงได้นานขึ้นอีกเท่าตัวนั่นเองฮะแต่อันเนี้ยถ้าใครมีมาแล้วนะครับหมายถึงว่าใครที่มีสัตว์เลี้ยงมาแล้วแล้วยังไม่ได้ activate เนี่ยให้เอาออกมาแล้วเก็บกลับเข้าไปฮะถ้ายังไม่ได้เอาออกมาแล้วเก็บกลับเข้าไปเนี่ยมันจะไม่ขึ้นมันจะไม่ขยับค่าตัวนี้ให้นะครับ ถ้าไม่เอาออกมาแล้วกลับเข้าไปเนี่ยมันจะค้างอยู่ที่720นะครับผมก็ต้องเอาออกมาแล้วขยับมันกลับเข้าไปก่อนครับมันถึงจะเพิ่มค่า stamina ของตัวสัตว์เลี้ยงให้นะฮะก็ใช้ได้นานขึ้นอีกเท่าตัวครับแล้วมีเรื่องอะไรว่าอ๋อมีเรื่องแพ็คเนาะก็เป็นแพ็คที่เน้นเรื่องสัตว์เลี้ยงครับแล้วแต่นะฮะว่าใครจะซื้อแพ็คไหนใครคิดว่าแพ็คไหนคุ้มค่าบอกแทนกันไม่ได้จริงๆครับเดี๋ยวเราไปจับลิงกันฮะ ก่อนจะวิ่งไปด้วยความที่ผมไม่เคยจับลิงเนี่ยคือผมไม่แน่ใจว่ามันใช้ลูกบอลสีแดงหรือสีทองจับนะฮะก็เดี๋ยวจะซื้อเอาไว้ทั้ง2อันเลยแล้วกันซื้อสักอย่างละ50ลูกไม่รู้พอหรือเปล่าแต่ถ้าไม่พอไม่เป็นไรฮะไม่พอเดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อใหม่ได้เดี๋ยวขอจัดของจัดอะไรแป๊บหนึ่งนะครับก่อนที่จะไปจับสัตว์เลี้ยงจัดระเบียบของในตัวก่อนฮะมันรกไปหมดจริงครับจับลิงต้องใช้องุ่นเป็นตัวล่อจับนะครับผมของผมนี่มันรกได้ใจดีจริงๆฮะกว่าจะเลื่อนเจอแล้วเลื่อนไม่เจอด้วยฮะไม่ใช่ว่ากว่าจะเลื่อนเจอเลื่อนแล้วก็ไม่เจอ
Okay.
เนี่ยฮะมีองุ่นอยู่8ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าจับทีหนึ่งใช้กี่ชิ้นแต่ผมน่าจะมีแพ็คอันนี้อยู่เดี๋ยวขอเลือกองุ่นแล้วกันนะฮะเลือกจากแพ็คที่มีอยู่นะครับต้องขออภัยที่ช้าไปหน่อยนะฮะคือของมันเต็มตัวจริงๆครับ ผมมีแค่แพ็คนี้เองหรือพูดเป็นเล่นไปได้จริงๆหรือนี่มีแค่แพ็คนี้ก็ต้องไปซื้อองุ่นเพิ่มฮะไม่ค่อยได้จับสัตว์นะฮะข้อมูลเลยจำไม่ได้อะใช้คำว่าจำไม่ได้แล้วกันครับไม่รู้ว่าจับทีนึงมันต้องใช้แบบกี่ชิ้นเนาะมีอยู่ในตัว10คริสตัลเหลืออยู่ 900,000 กว่าเพชรก็ขายไม่ค่อยจะออก50 50ไม่พอแย่แล้ววันนี้จะได้จับไหมเนี่ยผม116ต้องตัดใจขายที่116นะฮะ116จะออกไหมเดี๋ยวขอซื้อสักโอ้โห40อันก็ไม่พอครับซื้อได้30รวมที่มี10ก็เท่ากับว่าจะจับได้แค่4ทีมันใช้จับทีละ10หรือเปล่าผมไม่ชัวร์ข้อมูลจำไม่ค่อยได้ก็40 6 5 30 6 6 36น่าจะจับได้6ทีฮะเดี๋ยวลองดูครับเจ้าลิงจ๋าเจ้าอยู่แมปไหน ขออภัยนะฮะถ้าจะรู้สึกว่าผมเลื่อนอะไรช้าๆไม่ค่อยคล่องครับยอมรับเลยฮะไม่ค่อยได้จับจะงงๆเล็กน้อยฮะเปลี่ยนลูกบอลจับลิงนี่ใช้ลูกบอลสีไหนเอ่ยผู้ซึ่งไม่ค่อยจะได้จับของจริง <laughs> ไปจับลิงกัน6ทีจะจับติดไหมครับจับได้6ทีนี่ไม่ใช่อะไรนะคริสตัลหมดครับเดี๋ยวต้องรอขายเพชรให้ได้ก่อน โอเคครับคริสตัลอันแรกออกไปแล้วนะฮะแม้จะน้อยนิดลองดูสิครับว่าวันนี้เราจะมีปัญญาจับลิงได้ไหมฮะสัตว์เลี้ยงที่เป็นสีฟ้าเขาว่ากันว่าจับกันยากนักยากหนาฮะเดี๋ยวลองมาดูกันครับเจอแล้วฮะ อุ๊ยตัวแรกก็พลาดครับโดนบังฮะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดได้ไหม ได้ไหมเออเออ เออเออเฟล ไม่ได้ครับทีแรก ทีที่สองครับ โอ้โหฟาวอีกครับทีที่สองก็ยังคงฟาวอยู่ฮะทีที่สามครับ อันนี้จะจับให้ติดคือมันต้องให้ตัวสล็อตเหมือนกัน2อันใช่ไหมเราถึงจะจับติดได้ก็นี่ยังไม่มีแววเลยนะเนี่ยครับ ยิงจนเลือดลิงมันแทบจะหมดอยู่แล้วนะฮะแทบจะไม่เหลือครับ เอาจริงๆก็ผมว่าเปอร์เซ็นต์มันก็ค่อนข้างจะสุ่มแหละจะมาบอกว่าเลือดเหลือน้อยแล้วจับได้ก็ ทีที่4ผมจับได้อีกกี่ที ไหนขอดูองุ่นหน่อยสิองุ่นจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ องุ่นจับได้อีก2ทีครับ ทีที่5ครับ ทีที่5ได้ไหม ไม่ได้ฮะยังคงไม่ได้อยู่โอ้โหจับยากจริงครับทีที่6ฮะและน่าจะเป็นทีสุดท้ายเพราะว่าเหยื่อหมดแล้วครับ โอ้โหแม่เจ้า6ทีไม่ติดเลยครับเนี่ยเลือดลิงคือแบบดำๆเลยนะฮะดำๆเลยไม่ติดเลยครับผมแสดงให้เห็นแล้วนะฮะว่าจับยากจริงอะไรจริงครับ ไอเทมเยอะฮะกว่าจะเลื่อนหาเจอแก้ไขข้อมูลอีกหนึ่งทีนะครับก็เอาง่ายๆว่าเราจับสัตว์เลี้ยงอันไหนเนี่ยให้มันขึ้นมาเป็นเหยื่อที่ตรงตามอันนั้นนะฮะอย่างผมจะจับลิงนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณข้อมูลจากสมาชิกทุกคนที่ดูด้วยนะฮะไม่ค่อยได้จับจริงๆครับยอมรับเลยครับอย่างจับลิงเนี่ยมันใช้ตัวองุ่นนะฮะเวลาเรากดสล็อตก็ให้มันขึ้นรูปองุ่นมาแค่รูปเดียวก็จับได้แล้วครับอย่างตอนที่ผมจับหมามันใช้ไอตัวเหมือนกับขวดเลือดอันนี้เนาะก็เวลาหมุนสล็อตขึ้นมาอันเดียวก็ได้แล้วกันนะครับผมแต่เนี่ยฮะจับไป6ทีนะครับไม่ได้ฮะจับลิงไป6ทีไม่ได้นะครับผมข้อมูลอย่างสุดท้ายที่นึกออกนะครับสำหรับแพทนี้ในเรื่องสัตว์เลี้ยงเนาะก็เราจะสามารถ interact หรือพูดง่ายๆว่า ลูบหัวมันหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์กับมันเนี่ยจากเดิมวันละ10ครั้งนะครับก็เพิ่มมาเป็นวันละ30ครั้งนะฮะเพิ่มขึ้นมาอีก20ครั้งเต็มๆนะครับเป็น30ครั้งก็จะทำให้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ย level up ได้ไวขึ้นครับก็ patch นี้เหมาะมากนะฮะสำหรับใครที่อยากจะมีสัตว์เลี้ยงเอาไว้ช่วยเหลือนะครับผมและคิดว่าด้วยความที่เขาอัปเดตมาแบบนี้เนี่ยสัตว์เลี้ยงก็น่าจะมีความสำคัญมากขึ้นโดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงหลายๆตัวที่ให้ค่า damage ใน PVP นะครับตอนนี้เนี่ยจากการทดสอบของตัวผมเองเนาะก็ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วฮะว่าถ้าเราสวมใส่ของที่เป็นของที่มันมี เขาเรียกว่ายังไงนะมีค่า status หรือว่ามีค่า stat PVP อยู่กับตัวเนี่ยมันจะทำให้เวลาลง KVM ลงUltimate Showdown หรือลงบรรดาผู้ PVP ทั้งหลายแหละตีศัตรูได้แรงขึ้นมากๆนะครับก็เช่นเดิมครับข้อมูลอาจจะอ่อนด้อยไปสักนิดนะฮะเพราะว่าไม่ค่อยได้จับสัตว์เลี้ยงครับแต่ก็เนี่ยฮะ patch นี้เข้ามาก็หวังว่าอย่างน้อยสุดนะฮะน่าจะพอมีประโยชน์บ้างนะครับผมส่วนใครที่อยากจะจับสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงที่เป็นสีฟ้านะครับก็ทำให้ดูนะฮะพึงระลึกเอาไว้เลยครับว่ายากจริงอะไรจริงฮะยังไงใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
No.
Subscribe ช่อง DevilReview ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากๆครับ